ให้ตังค์เบนดีแล้ว
วันวันนี้วันนี้นะครับจะมาดูว่า เงินสามร้อยบาทนะครับ จะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ในตลาดหน้าวัดเพชรนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับสามร้อยบาท อ่า อ่าเงินสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราตามไปนะครับ ว่าไปดูว่าจะซื้ออะไรได้บ้างเอาไป ฝนก็ตก นะ
ซื้อลอตเตอรี่กันเลยไหม
สามร้อยนะครับนี่เที่ยหมด หมดก่อนเลยลอตเตอรี่ไปหลายร้อยแล้ว
ได้ดีครับ
ระวังรถระวังรถ คนด้วย
กินผัดกะเพราไหม
เออไม่รู้ ไม่มีอะไรก็เดินดูก่อนก็ได้
หรือจะไปกินข้าวต้ม
ไม่เดินดูก่อนก็ได้ ต้มไม่เอาหรอก
ทำไมไม่เหงาเราไปเดี๋ยวไปหาเพื่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อนไม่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 หนึ่งสมัยก่อนพอกลับมาบ้านแม่อะไรใหม่ก็เข้ามา
ฮะ ถ่ายเองปะ ให้ฉันถ่ายให้ก็ได้ไม่เป็นไร ตามไปตามไป
โอ้ยปลาหมึกเฮ้ยวันนี้ฉันต้องกินปลาหมึกให้ได้
ไหนปลาหมึกร้านเดิมร้านเดิมปะโอ้คนเยอะมากเลยไม่ใช่ เนื้อปูด้วยมีเนื้อปูด้วยอันนี้ขายไงครับว่า
อ่ะ อันนี้สามร้อยสองร้อยห้าสิบสี่ร้อย ล้วน
คุณนะครับ
พี่แบ่งเป็นสองชุดสองถุงนะ ต้มไก่กับต้มปลา
วันนี้จะเดินการเดินซื้อไปกินนะครับ ไม่ใช่ เดินซื้อไปกินที่บ้าน
เอาหมาล่านะจ๊ะ
ฝนตกป่ะล่ะ ไม่ตกตกอยู่ป่ะ หรือว่าไม่ตกก็เล่าไป ฝนกลางทีแรกก็ตกไปแล้ว
โอ้หัวโค้งไม่ตกว่ะ
ร้านนี้ก็อร่อยนะ เคยกินแล้ว กินเอา เอาเลยตามใจซื้ออะไรก็ อันนี้ให้สามร้อยครับ นี่ร้านข้าวต้ม ครั้งที่แล้วที่มาทำคลิปนะครับร้าน เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนนะ เอาเหรอ เอาไหม ร้านนี้ก็คนเยอะ น่าจะอร่อย
นมสด ไหม
เอาดิเราจัดการเลย
เอานมก่อน
อืม
มา
ไม่ใส่อะไรเลยนะ
แค่เดียวพอนะ
แค่เดียวพอแล้ว
สั่งได้เลยไหมคะหรือว่า
อ๋อสั่งได้เลยค่ะ
เอา หมี่หวานทิพย์โรยผงโอวัลติน
ค่ะแก้วเล็กนะคะ
แก้วเล็ก
แก้วใหญ่ไปเลย
หวานน้อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หวานแก้วใหญ่ไปเลย
อ่ะงั้นเอาแก้วใหญ่เลยค่ะ
หวานน้อยแก้วใหญ่นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปกินข้าว
ฮะ
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวด้วย
นี่เรา
เท่าไหร่สามเก้า
สามสิบเก้า
ใช่ หมดไปสามสิบเก้าบาทแล้วเหลือสองร้อยหกสิบเอ็ดบาท ว้าว อันนี้ด้านในก็ยังมีร้านนะครับ หลายร้านแต่ยังไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวไปหากิน สงสัยวันนี้สามร้อยจะเหลือ
ตลาด
วันนี้ฝนตกนะครับเลยเดินกันเร็วนิดนึงทีแรกกะว่าจะเดินกันชิวๆ อันนี้เป็นร้านขนมหวาน วันนี้แกได้กินอยู่แล้ว ไอเนี่ย โอ้เจอเจอนี่ก็จะหมดตังค์แล้วมั้ง ไออะไรนะ ไอเนี่ย ไอที่เราซื้อกินเนี่ย จะเอาปะ
กินมะม่วง
มะม่วงนะครับมะม่วง
กะปิห่อจะเป็นกะปิกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะกะปิโหวจะเป็นกะปิกับน้ำตาลทรายค่ะ
เอากะปิห่อ หนึ่งชุด กับมะม่วงเปรี้ยว
มีเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยค่ะ
เปรี้ยวมาก เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท คืนกำไรให้ลูกค้าแล้วมั่งวะขอบคุณนะคะ
ระวังรถระวังรถข้างหลัง จอด
ไปอีกสี่สิบ
สี่สิบแล้วเหลือสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท นะครับจะเหลือไหมนะครับตอนนี้ เมนูเมนูสุดท้ายนี่น่ากลัว ยังเยอะเหมือนเดิมคน ร้านปลาหมึกร้านเดิมนะครับติดใจร้านปลาหมึกร้านนี้อยู่ จริงเหรอ
ขายเป็นกล่องครับกล่องละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ๋อ นี่นะครับก็ด้วยงบ สามร้อยบาท นิดๆก็โอ้ได้มาเยอะพอสมควรมีกะเพราของกล่องนะครับเดี๋ยวจะรีวิวรีวิวกะเพราแยกนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก ได้มาถุงเบ้อเร่อเลยนะครับปลาหมึกร้านนี้ที่ ที่บอกว่าอร่อยนะครับน้ำจิ้มอร่อยรสเด็ด ปลาหมึกนะครับ แสงมันไม่ค่อยชัดเลยแสงมันไม่ค่อย
เอาไฟไหม
เป็นไงแล้วก็ มีอะไรวะเนี่ย นมหมีปั่นนะครับ
อันนี้มัน
นมหมีปั่นแล้วก็
ยวดอะ
มะม่วงนะครับ
มะม่วงปลาหวาน
ปลาหวาน
อันนี้ไม่เกี่ยว
นี่เกี่ยวไหมเนี่ย
อันนี้เกี่ยวอันนี้ อันนี้โคโยตี้
อ๋ออันนี้จะเป็นโรตีนะครับโคโยตี้นี่
มองไม่เห็น
แล้วก็
อันนี้ค่ายาก
พยา อันนี้เป็น เป็นสายโรตีนะครับก็ได้มาสามร้อย เกินไปไม่กี่บาทนะห้าบาทสิบบาทประมาณนี้นะครับแต่ก็ ครบนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นบทสรุปของสามร้อยบาท